สบายดีสวัสดีครับทักทาย FC พี่น้องสองฟังคงที่ติดตามรับชมอยู่กับผมเทพยโยครับพี่น้องณนะประเทศแคนาดาเวลาประมาณ2อทุ่มทักทายพี่น้องฟังไทยแลักกะพี่น้องทังฟังเล่าร่วมทั้ง FC พี่น้องไทยเล่าที่ติดตามอยู่ทั่วโลกบาวาสิเป็นทางยุโรปและะ้วก็ทางอเมริกาขออื่นครับพี่น้องครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสิไเด้บ,บ่พผาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้นองสิมาบอาเรื่องการคอมเมนต์นะครับ อ่าคอมเมนต์อยู่ในอ่าช่อง u b e แล้วกะ็อยู่ในเพจนะครับส่วน FC ที่เขามาติดตามช่องวิธีคนสองฝั่งของบว่าร์าที่เป็นทั้งเฟซทั้งเพจการ์ลวนแต่เป็น FC ที่มีตัวตนเนาะพี่น้องเนาะราคาอ่าหลายๆ FC ที่เขามาคอมเมนต์นะครับผมก็ได้อ่านเกือบทุกคอมเมนต์นะครับแต่ว่าประเด็นก็คือว่าเมื่อนีเนาะผมได้ลงคลิปหนึ่งคลิปที่ว่าเศร้าบานบ้านคอนไหลเมืองปากเซ่ แขวงจำปาซักนะครับชาาบานบานันคนไลนี่เขาแจงมากนะครับเขาได้รับค่ามเหลือหล่อนก,นก็คือว่า,าทีของชาบานอยู่ในบนันคนไลนะมันมีโครงการหนึ่งนะครับเป,เป็นโครงการที่ว่าได้รับสัมปทานาจากรัฐบาลหรือว่าจากผู้รักผู้ใหญ่อยู่ในสปปล่าหรือบอนะแต่ว่าโครงการนี่คือทั้งเจ้าหน้าที่รัฐเพิ่นบอกว่า ทีทั้งเมดเนี่ยมันมีอยู่ศ้าเฮกตาร์นาะยไปน้อยน้อยรือว่า20เฮกตาร์รากาเพิ่นจีสางอ่าห้องเฮียนการปกคร้องหรือว่าที่ว่าการปกคร้องนี่แหละนะในอยู่ในเมืองปากเซ่น,เนี่ละในบ้านคอนไหลมาเนทคอยก็เลยนําเสนอไปเนะาะประชาชนเขาเดือดฮอนเพราะว่ารัฐบาลหรือว่าเจ้าเมืองเมืองปากเซ่นเนี่ยกะก่อนที่จะได เฮ็ดโครงการนีขึ้นมาก็คือได้ลงตกลงกับพอแม่พี่น้องพระชาส้นคนทีเสียทีดินห้กับโครงการหนีเนาะการได้ร้ายขอบครัวกับเดือดท่อนมันในทั้งเจ้าเมืองก็ได้ล่มกับผู้เสียหายเนว่าจะสดใสหรือว่าจะสดเซยทีดินที่พระชาส้นที่ว่ามันถึกตัดเข้าไปในโครงการนั่นว่าสีสดเส้ยในเดือน4ีอันนี้นีมันเดือนเจม่นบ่นมันผ่านมา 3- 4ส,าสเดือน มันนี่ประชาชนยังบ่ทันได้รับอ่าที่นะพี่น้องยังบ่ทันได้รับเงินสดเซย์แต่ว่าโครงการนั้นคือได้เฮ็ดกรรแพงมาอ้อมที่ดินไว้แล้วมันนี่ประชาชนเขายังบ่ทันได้รับความเป็นธรรมเนาะผมก็นั่เสนอไปนะครับมันนี่มีคอมเมนต์นึงพี่น้องคอมเมนต์นี้น่าสนใจนะพี่น้องผมก็เลยสิมานั่เสนอเพราะว่าหยังเพิ่นมาคอมเมนต์เนาะคล้ายๆกับว่าอ่าซื้อซื้อ Facebook เพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวสิขึ้นให้เบิ่งซื้อ Facebook เพิ่น สมเพ็ดดวงมันนี่เดี๋ยวสิขืนนาให้เบิองพร้อมเนาะอันนี้นี่คือเพิ่นมาคอมเมนต์เพิ่นบอกว่าเอเดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์เองเนาะเพิ่นมาคอมเมนต์คล้ายๆกับว่าเพิ่นคิดว่าเฮาหยาดเพิ่นหรือว่าเฮาให้ความสําคัญกับเพิ่นนะเพิ่นมาคอมเมนต์เฮาก็เลยเอาหูเพิ่นขึ้นมาเอาเฟซเพิ่นขึ้นมาแล้วเอาคอมเมนต์เพิ่นขึ้นมาให้เบิองพร้อมอยากฝากถึงว่าคั่นมีปัญญาก็มาเฮ็ดเอง อ่าบ่ต้องฝากคนอื่นมีขอมูลได้สําหรับคนนี้นี่เป็นแค่กองหลอนอ่ากองหลอนอยู่ในคอนไหลอ่าอยู่แถวแถวบางย้อนนี่แหละเป็นกองหลอนแต่เพื่อนเพ่โบเป็นคนปากเซ่ด้เพื่อนเพ่คนทั้งเวียงจันทรอ่าทินกําเนิดแต่มาอาศัยอยู่ในบ้านคอนไหลมีข่าวจากพอแม่พี่น้องในบ้านคอนไหลเขาบอกว่าคนนี้อ่าเป็นคนเวียงจันทรมาอยู่ในปากเซ่บ้านคอนไหลนี่คือตอนนี้เป็นกองหลอน อยากเป็นใหญ่เป็นโตอยากเป็นคณะบ้านอยากเป็นผู้ใหญ่บ้านอยากเป็นน้าบ้านนะไข่ๆก็ว่าเลี้ยแขงเลี้ยขานะครับคืออยากสิบอกว่าบ่าต้องฝากคนอื่นกองหลอนบริยูในสายตาเทยียบย่อนเะงินเดือนพ่อสามร้อยบาทผู้ใหญ่บ้านบอเกินหกร้อยบาทนะบ่ได้ให้ความสําคัญกับคนแบบนี้เนะบิ้งหนา้าระ,ะ,ะดับการศึกษากับบมี แ่เลียแขงเลียขาอยากเป็นใหญ่เป็นโตคิดเบื่องต่ว่าเป็นแคกกองร้อนธรรมดาซื่อๆอ่าเป็นแคกกองร้อนนี่เนี่ยอ่ายังว่างอำนาจเห็นหลูกบ้านในบ้านคอดไหลเขาเว้ากันหลายหลายคนเด้อ่าขั้นเกิดว่าเป็นเจ้าเมืองเจ้าแขงนี่สิว่าเบงอำนาจขนาดนี้บ่เจ้าปะอันนี้เป็นแคกกองร้อนซื่อๆนด้เนี่ยอ่าบริมีความโห้อย่างเป็นแ่ชเศร้าบานทั่วๆไปพยายามว่างอำนาจ หายประชาส้านหายนในหมูมูบานหรือว่าบาน่อนไหลเนี่เก่งใจจะเป็นบาเบิงเง่าหัวเจ้าของเนาะหาเงินเลี่ยงขอบครัวเจ้าของให้มันหลอดก่อนทก,ก่อนที่จะมาเบ้าหรือมาคอมเมนต์ฮะพอชีวิตมันก็นต่ำอยู่แล้วหนาตากับกันดานหนาตากันดานการศึกษาบอมีเสือกหูจัก Facebook หูจักติกต็อกหูจักยอดวิวก็ถือว่าเจริญแล้วเนาะ เหมือนไปอาศัยอยู่ในบ่านคอนไหลสือๆได้นั่นอยู่ในเมืองปากเซ่แต่ว่าเบงอำนาจอ่าบเบิงเง่าหัวบเบิงทินกําเนิดของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือเข้าแจงให้ฟ,ฟังนะครับฝาโกดแชรนนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิเอารูปบ,บักอันนี้ขึ้นมาเรื่อยๆอ่าคอยไปเบิงโปรไฟล์คอยเห็นไทยกับคูบาคนนั้นคูบาคนนั้นฮูจักข่อยดีอ่าคูบาคนนั้นฮูจักข่อยดีอ่า บอเป็นว่าข่อยบบหูจักเด้ขอมูลคูบาคนนั้นแหงหลายอยู่ในแทข่อยนนี่ข่อยหูเบิดบ้านคอนไหลบังยอปากเซนี่ข่อยอยู่มากหลายปีเนาะบ่ได้ว่าบบหูจักเด้เพียงแต่ว่าเฮาคิดว่าคือคนบ่มีอำนาจนะพี่น้องคนบ่มีอำนาจเว่าออไปมันกับบมีีขามันบ่มีประโยชน์อีอย่างอ่า เงินเดือนบ่ถึงหอนหาล้านกีบเป็นแค่กองร้อนธรรมดากองร้อนก็เปียบเปียบเสมือนหมาตัวหนึ่งที่เฝ้าบ้านซื้อๆบ่ได้มีเกียรติมีสงงาบ่ได้มีอำนาจเอียงขั้นบอ่อตามภาษาทั่วๆไปเป็นกองร้อนไผๆกับเป็นได้ไผๆก็เป็นได้กองร้อนมันบ่ได้สอบมันบ่ได้สิงเขาได้ละอ่าเป็นแค่คนธรรมดาทั่วๆไปไปเห็นบ่กองกองร้อนแถวบาดเนาะเฮาแห้งหลายตัว ขเขาบ่ได้สอบเขาบรไเด้เสียงเขาบรไเดเ้เฮียนด้การที่จะหายค้นนับหนาถือตามันต้องห้ค้นในหมู่บ้านที่เขาอาศัยอยู่เขาย่อมหับในโตเฮ้าอ่าบแม่นว่าสิมาเบงอำนาจห้คนยอ่อมรับอ่าแต่ตัวเองบอมีความหูบ่ม,มีความสามารถหอย่างโอเคเนาะครับพี่น้องขอบคุ้นหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามหับสมพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดติดตามส่วนเรื่องของทีดินบานคอนไหล ที่ว่าโครงการาสัมปทานที่เพิ่นกำลังสีเห็ดหอห,ห้องเฮียนการปกครองเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปสีบอกต่อเพราะว่าประชาชนมีหอดคลิปเสียงพรอมหลายคนโทรมายังบดไ้รับเงิน่าสดเสย้ยจากหน่วยงานทียเที่เกียวของเพราะว่าเจ้าเมืองปากเซเคยมาเ้ากับประชาสนเด้ว่าจะสดเซย่าว่าจะสดเซยในเดือนสี่ อันนี้มันเดือนอยังเละเดือน6เดือนเจ็แล้วภระชาสนบอดดี้ยังแถมอเอาลดเมคอไปคุดไปขนแต่หามภระซาสนคนในเผื้นที่เอาโทรศัพท์มาถ่ายหูว้อันนี้คือเป็นการกดขี่หรือว่าคมขู่าระซาสนอยากให้สอนไส้สีพันดอนเนี่ยหรือว่านาย,ยกรัฐมนตรีเล่าวนี่สซ้อนไส้นี่เป็นคนทั้งไตลูกล้านเลือดทังใตอ่ไปลงไปกวาดสอบบึง เป็นนายกของคนทางไตเป็นนายกของคนเล้าทาั้งประเทศลูกล้านทางไตเคยซอยเหลืออย่างแหน่คนไต่ามาโชว์ผลงานให้เห็นบ่งดูอ่ากาบอ,อยาห้แต่เขาบอกว่าอยู่กับตระกูลข้ามไตสีพันดอนมาสิบป,ปีศร้าปีกบบับเห็นพัฒนาบนเห็นจเจริญเจริญแต่เมืองโของอย่างเดียวอ่ามาเหตให้เบิงมะเนี่ยมาเหตให้พระซาส้นคนบานคอนไรเมืองปักเซ่เห็นเบิงอ่าลงไปพื้นทีไปถามเขาไปกวดสอบเขาว่าเขาได้เงินคาสดเซยหรือ,อยัง ทีดินที่เขาเบอ,อยากยับบอ,อยากงา่า่ต้องไปพายามไเป็นล่มกับเขาไปคุยเขา<ๆ>ให้เขาพอใจโมเมนกดขี่เขาดิโมเมนใส่อํานาจไพ่บอลกับที่ไม่แต่อานาจการปกคร้องเซิร์นไปอบล่มผู้ใหญ่บ้านคณะบ้านเซิร์นกองร้อนมาครูมาเข็นประชาชส้นยังสิอันนี้คือการบริหารประเทศแบบหลาหลังหลาหลังทางความคิดประเทศบพัฒนาแล้วแล้วก็วกมีมักอันนี้อีกมักกองร้อนนาสนตีนทั้งันเนี่ อันนี้ก็สำม,มาขี่เหือนขอยเห็นแล้วขอกระสงสารพี่น้องบ่มี่จะกินบ่มี่จะแดกอแต่ว่าเบงอำนาจบ่อายคนเนาะบ่อายคนเมืองปากเซแข็งจำบาสักเนาะโอเคครับพี่น้องขอบคุณหลาย